อาตมาอธิบายต่างจากพระไตรปิฎกบ้าง ก็อาศัยกาลามสูตร อย่าเชื่อโดยคัมภีร์ปิฎก ถ้าเข้ากับหลักธรรมหลักวินัยได้ ไม่ขัดแย้งจึงเชื่อได้ ต้องตอบโจทย์ คือเป็นไปเพื่อละโลภะ ราคะ ละโทสะ โมหะเท่านั้น นี่หลักการใหญ่ๆของพระธรรมวินัย เป็นใหญ่ เป็นหลักการตายตัว และทรงอนุญาตให้คณะสงฆ์ใช้ประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่ แก้ได้เฉพาะอาบัติเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นี่ชัดเจน และมหาประเทศสี่ สิ่งใดเราไม่ได้ห้าม ถ้าขัดแย้งหลักการใหญ่ๆถือว่าผิด ถ้าเข้ากันได้ถือว่าถูก คำอธิบายที่แตกต่างจากพระไตรปิฎก อธิบายการเข้าอรูปสมาบัติ สัญญาเวทยิตนิโรธ อธิบายพหุสัจจะ ว่าเป็นผู้รู้คำสัตย์ คำจริงคำสัตย์ อธิบายขันธ์สี่ คืออสัญญีพรหม อธิบายขันธ์เดียว คืออรูปพรหม มีเพียงดวงจิต อธิบายคำว่ากำเนิดสี่ กายต้องมีธาตุสี่ โอปปาติกะ พอตายมีซากศพ ส่วนนามกายใช้คำว่าอุบัติภพ เท่ากับเกิด จุติเท่ากับเคลื่อน หรือตายไปไม่มีซากศพ มี 29 ภูมิ ภพภูมิ นรก เปรต อสุรกาย สามภูมิ สวรรค์หกชั้น พรหม 16 ชั้น อรูปภพสี่ อธิบายคำว่าสามา หรือเสมา คำคำนี้บาลีแปลว่ารั้วเขต เราจะได้ยินบ่อยๆ เมื่อพระเทศน์เรื่องพระนางสามาวดี เป็นพระโสดาบัน เมียคนที่สามของพระเจ้าอุเทน แห่งโกสัมพี พระผู้เทศน์จะบอกว่า วดีแปลว่ารั้ว ซึ่งผิด จริงๆ พระนางน่าจะชื่อว่าวดี พอมาทำรั้วกั้นให้ขอทานเข้าแถวรับของ พระนางจึงมีคำว่ารั้วนำหน้า ชื่อเป็นสามาวดี รากศัพท์มาจากขอบขันพระเสมา หมายถึงรั้วเขตพระอุโบสถ หรือใบเสมาวัดโบราณ พระนางสามาวดี เป็นพระโสดาบันบุคคล เชื่อเรื่องกรรม เชื่อว่าสิ่งใดเกิดกับตนก็ยอมรับ ยินดีใช้หนี้ จะได้หมดหนี้ มีสติขณะถูกเผาปราสาท มีจิตให้อภัยทุกเมื่อ ไม่ผูกเวร ขณะจะตาย ชื่อว่าหมดสงสัยเรื่องกรรมและผลของกรรม เห็นตนเองเจ็บจะตายก็เป็นความยุติธรรมแล้ว เห็นกายเป็นธรรมชาติ กำลังจะคืนสู่ธรรมชาติ ไม่เห็นกายเป็นเรา ชื่อว่าละสักกายทิฏฐิได้ มีศีลห้า ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เป็นคำสัตย์จริง ชื่อว่าละศีลลูบคลำ มีศีลแต่ไม่รักษาได้ เห็นจิตเป็นธรรมชาติ เห็นเราเป็นแค่ภาษาไว้พูดคุยกัน เป็นสัมมาทิฏฐิ พระโสดาบันละความโลภได้โดยเด็ดขาด มีหลายท่านว่าทำความโลภเบาบาง คำนี้พูดผิดมาก พระโสดาบัน ทรัพย์สินเงินทองซื้อไม่ได้ มีจิตอยู่เหนือเงินทอง จะจ่ายเงินให้ทำชั่วไม่ทำ จะยอมตาย คนที่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมนั้น ต้องเห็นคำสอนถูกต้องชัดเจน จึงเชื่อพร้อมกับปัญญา เปรียบเหมือนคนฝังเสา 16 เมตร ฝังลง 10 เมตร เมื่อไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรจะทำให้ถอนได้ คนเช่นนี้โลกกำลังขาดแคลน คนทั่วไปกำลังต้องการมากๆ เพราะว่าถ้าท่านเป็นใหญ่ ท่านก็ต้องการคนข้างกายที่ใครๆซื้อเขาไม่ได้ ถ้าท่านเป็นลูกน้อง ท่านก็ต้องการเจ้านายที่ไม่ขายตัว พระไตรปิฎกเถรวาท กัสสปะวงศ์ แยกตัวออกจากการเมืองการปกครองชัดเจน ห้ามพระภิกษุยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด ท่านใดที่ว่าศาสนาเป็นยาเสพติด เขาไม่ได้อ่านพระวินัยของเถรวาท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอำนาจเป็นใหญ่ในโลก เขาเป็นใหญ่ได้ก็เพราะบุญของเขา รองรับเขา ถ้าเขาขาดบุญรองรับไว้ เขาจะต้องมีอันเป็นไปไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ตัวนี้คือเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม มันจึงหยุดปัญหาได้โดยประการทั้งปวง และไม่ขัดแย้งกับระบอบการปกครองใดๆเลย เราจะเห็นได้ และเราจะได้เห็นและได้ยิน คนส่วนมากสรรเสริญคนดีๆ มีคุณธรรม อย่างเช่นพระภิกษุ กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าดีอย่างนั้นประเสริฐอย่างนี้ พูดทุกคน พระก็พูดโยมก็พูด ที่แปลกคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ห้ามคนทำตามไว้เลย แต่คนก็ไม่ชอบทำตาม มันจะมีประโยชน์อันใดกับคำชมที่ว่า นี่ครับ ยาฆ่าหิด กากโรคเรื้อนจริงๆ ของแท้ ผมรับรอง คัดสรรเอาเฉพาะพระวจนะ พอมองดูผู้พูด ตามตัวเต็มไปด้วยโรคเรื้อนหิด หยุดชมและโฆษณา นำยานั้นมารักษาตนให้หายดีก่อน จะไม่ดีกว่าหรือ เมื่อเขาเห็นว่าท่านหายจากโลภะโทสะโมหะ เห็นเป็นประจักษ์แล้ว ท่านไม่ต้องโฆษณาก็ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเราท่านทั้งหลาย ช่วยกันอดทนใช้ยาอย่างจริงจังให้หายโรคร้าย มันลดลงบ้างหรือหายขาด แล้วจึงพูดชมพระพุทธเจ้าว่า ยาของพระองค์ดีจริงๆ ชาวโลกมองเห็นประจักษ์ชัดเจน จะไม่ดีกว่าหรือ ถ้าเอาแต่โฆษณา ขายยาตนเองกลับไม่เคยแม้แต่คิดที่จะใช้ยานี้เลย ถ้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ เห็น คงจะตรัสว่าเอาอีกแล้วคุณโปติละใบลานเปล่า โฆษณาอีกแล้ว ตัวเขาก็คงกล่าวว่าของจริงของแท้จากพระโอษฐ์ตามเดิม อะไรหนอ อะไรหนอที่ทำให้เกิดพระภิกษุที่เหมือนพระโปติละ พระใบลานเปล่า แผลเต็มโลก เพราะชาวโลกยอมรับว่าผู้มีเงินทองมาก คือผู้ที่มีวาสนาบารมี ซึ่งเอานักบวชไปรวมกับฆราวาสด้วย มันเลยมั่วตัวจริงอยู่ ถ้าคนทั่วไปยังไม่ได้บวช จะเป็นผู้มีทรัพย์มากๆได้ เป็นเพราะบุญบารมีเก่าที่เขาสะสมมันไม่ผิด แต่เมื่อเข้ามาบวชในพระธรรมวินัย ท่านจงเปลี่ยนมาเป็นสมณะสักยปุตติโย ท่านต้องสละทุกอย่างที่มีเหมือนพระพุทธเจ้า สละราชสมบัติ ท่านไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของสิ่งใดได้อีก ชัดเจนหรือยัง คนอีสานจึงเรียกพระผู้บวชใหม่ว่าหม่อม แม้บวชในวันนั้น กษัตริย์ผู้ครองเมืองต่างๆ ก็ต้องกราบไหว้ ถ้าเป็นชาวพุทธ เพราะถือว่าการเปล่งวาจาขอบวชเป็นคำสัตย์จริง เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง พอสงฆ์สวดสมมุติจบลง ท่านก็เป็นสมณะสักยบุตร เป็นเชื้อสายพระราชาผู้ทรงศีล ซึ่งเป็นใหญ่กว่าพระราชาทั้งปวง ท่านจะกราบฆราวาสไม่ได้อีก แม้เขาจะฆ่าก็ยอมตาย เพราะเหตุที่ท่านสละได้ทุกอย่างเหมือนพระองค์ด้วย คำสัตย์นั้นแก้ไม่ได้ไปจนตายเว้นแต่สึก คงแจ่มแจ้งชัดเจนนะโยม และขอย้ำว่าไม่มีพระวินัยข้อใดๆอนุญาตให้ภิกษุมีทรัพย์ฝากธนาคาร หรือฝังดินไว้ได้ ผิดหมด จัดอยู่นอกพระธรรมวินัยเถรวาท ส่วนพระสีวลี ผู้มีลาภมากนั้น มันเป็นอาหารทิพย์ของเทวดาล้วนๆ ไปดูในพระสูตร ฉะนั้นอย่ามั่ว อาหารทิพย์มันไม่สามารถสะสมให้เกิดกองกิเลสได้ ถ้าท่านใดอยากจะมีทรัพย์มาก ก็อย่าอ้างพระสีวลี มันบาป ให้ท่านอ้างตามที่เห็นจึงจะถูก และอธิบายให้โยมเขาเข้าใจตามนี้ด้วย พระพุทธเจ้ามีผ้าสามผืนกับบาตรเท่านั้น เอวัง